โหมดนี้แม่งเขาเล่นแต่โมลี่นะ
โมริโคโกโร่เขาก็อยาก
<laughs> เดี๋ยวเข้าตู้ลูกเดียวเลยไม่ได้เดี๋ยวมันวาง
โอ้โหกูมีลือฮีด้วยล่ะตัวเองจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยผมมี
โอ้ยกระตุย
อุ้ย
เดินเช็คไก่แล้วด้วย อ้าวกูอีกแล้ว
ละระบาย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชำระล้างโทเทมไว
กูกำลังกินน้ำเลย
ชำระล้างโทเทมไว แต่เป็นโทเทมธรรมดา
แบงค์ล่างทองอะดิที่เนี่ย
โอ้เรามีแบงค์ล้างทอง perk อะไรวะเนี่ยคนกู้ซาก อ๋อเกาะเต็มทันที
มันสำไดเล่าพ่อหนุ่ม
เออไอ้ ไอ้เปรี้ยวนี่วะ ทำไมมาเล่นใกล้กันจังวะ เอ้ยไม่ไกลมากเลย โอ้ยอย่างนี้ต้องปา
ติดเสาไฟ
อ๋อเดินอย่างช้าเลย
เออ
I'm the Barbie girl I'm the Barbie world
Bye, have a great time.
ร้องถูกไหมวะ ฟันตันตาบใส่
คือบะจ้าเต
โอ้ยโอ้ย อุ้ยพี่แบงค์ลากใส่เพื่อน
กูไม่สน
<laughs> เฮ้ย แล้วเอาเพื่อนเลยไม่เอาพี่แบงค์แล้ว
ก็มันฟางไม่โดนกูสักทีไง
<laughs> ก็เอาเรื่องเกิน
เออก็กูก็ไม่สน
พวกมึงก็เก่าเกิน
เก่าเกินเอาแล้ววิ่งดุ่มๆมาเครื่องนี้ทำไมอ่ะพ่อหนุ่ม
อย่ามาหากูเป็นพอตอนเนี้ย
เอาแล้ววิ่งดุ่มๆมาเครื่องนี้ทำไมเนี่ย
มาหากูนี่แหละ
ไม่เอาอ่ะ อ่ะพี่แบงค์
โอ้
เอาเอา
บึ้มสองรอบเลย
<laughs> สงสัยคนปั่นเสร็จเครื่องแรกต้องเป็นฉันละสิ โอ้ยโดนมาแล้วหนึ่งมับ
โดนตบขมับหนึ่งครั้งแล้วครับตอนนี้
อืม
ฆาตกรกำลังไล่อยู่ครับเป็นยังไงบ้างกูก็ไม่รู้กูก็ไม่เห็นสถานการณ์เหมือนกัน รู้อย่างเดียวคือตอนนี้ในปากกูแม่งแสบร้อนมากสัส
ด่านนี้ยังดีนะ
ก็
แต่นั่นไม่ดี
เอาให้เสร็จดิเอาให้เสร็จดิเอาให้เสร็จดิกูไม่ได้ใช้หลุดมุกด้วยซ้ำ
อืม เรียบร้อย ไกลสุดเอาเลย
เดี๋ยวกูบล็อกให้วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวกูบล็อกให้
มึง
Round two. Fight!
ควรจะบล็อก
อ่า
อืมเดี๋ยวกูบล็อกให้ไปไป
มึง เดี๋ยวมึงก็ล้มใช่ไหม
ไปปั่นเลยพี่เดี๋ยว save พี่แบงค์เอง โดนแขวนสองครั้งโดนโมลีนะบอกกัน
เอา เอา อืมใครกลัวใครกลัว
Why are you running?
ใครกลัวพ่อหนุ่ม
เป็นเกมที่เล่น ชิลได้ไม่เยอะขนาดนั้น
ไม่ดักไม่ดัก <laughs> เออมีโทเค็นด้วยวะ
อ่ะมากูอยากเล่นไอเดนเหมือนกันเนอะ
เอาจริงอ่ะ แล้วหลุดเลยวะไหนพี่
ไม่นะ
ไม่ครับ
เห็นโดนไล่อยู่
อ่าไปเดินตรงไหนแล้วเนาะ ไอเด็กนี่พี่ซ้ำ อย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยดิ
จะเสร็จแล้วเครื่องนึงกู
ไปไปไป
ใช่
ไม่เห็น
นัดเหมือนกัน เป็น เอ เป็นนัด
เฮ้ยไปเปิดประตูดิ
ให้กูออกเลยไหมหรือว่า
เปิดประตูเลย
ตรงที่มึงจูเมื่อกี้
ไอ้ตีไปโดนด้วยซ้ำ
สวยสวย
โอเคเราออกไปดูเพื่อนกันดีกว่า
เอาแล้วแล้วเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเออ
ผมเล่นผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานแล้วบอกว่า เผื่อใครสนใจก็
เพื่อนเปิดประตูไปไหมวะ
ไม่เปิดพี่ไม่ได้เปิด อ้อมไปเปิด
ทันไหมวะ
อ้อมไปเดี๋ยวพี่เปิดนี่เดี๋ยวมันมานะ
ไม่น่ามา
ไปเปล่า ขวานแต่บางปะกง ทันหรือเปล่านะ
ทันหรือเปล่า
ทันหรือเปล่านะโดนจิ้มหรือเปล่า โอ้ยทันอยู่ ทันเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจมันต้องนิ่งนะ
ใจนิ่ง
ใจมันต้องนิ่งนะ
เฮ้ย แอนิเมชันจิ้มมาแล้ว
เออใจมันต้องนิ่ง
นี่กำลังจะเข้าเลย นิดนึงจีจี
จุกเด็กอะ <laughs> แต่เป็นแสนเลยตาดิ <laughs> ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยไม่ต้อง
ตาเดียวแต้ม
ไม่ต้องวายโมเลย
เท่ามือนะ